5 เกมผีบนเครื่อง NintendoSwitch ต้อนรับฮาโลวีน จะมีเกมอะไรกันบ้าง ไปดู <laughs> มาสู่ซีรีส์แรกกันเลยนะครับผมกับซีรีส์ Resident Evil ตัวซีรีส์นี้นะฮะไม่ต้องพูดเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะรู้ถึงความดีงามของซีรีส์นี้กันแล้ว แต่วันนี้เรามารวบรวมซีรีส์ Resident Evil ที่ลงให้กับเครื่อง NintendoSwitch โดยจะมีภาคไหนกันบ้างเดี๋ยวก็ไปดูกัน โดยภาคที่มีให้เล่นบนเครื่อง NintendoSwitch ก็จะได้แก่ Resident Evil Zero
Chris!
ตัวนี้จะเป็นภาคที่เล่าถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในจักรวาล Resident Evil Resident Evil Remake ตัวเกมนี้จะเป็นภาครีเมคของภาคแรกสุดในซีรีส์ Resident Evil 4 ตัวนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในภาคที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในซีรีส์ Resident Evil ก็นิยมแค่ไหนก็ลองดูได้เลยครับผมว่าลงเครื่องไหนบ้าง และการที่มีให้เล่นทุกเครื่องแบบนี้ก็เป็นตัวการันตีความสนุกของมันด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะฮะ Resident Evil 5
Eve of its appearance, 6 billion cries of agony will birth a new balance. Soon, even you will understand.
ตัวภาคนี้นะครับผมจะต่างกับภาค 4 โดยตัวภาคนี้จะเน้นความแอคชั่นที่การันตีได้เลยนะฮะ ถึงฉากพี่คริสที่ต่อยหินด้วยมือเปล่า ซึ่งน่าจะสยองขวัญพอสมควรสำหรับแฟนๆซีรีส์นี้ Resident Evil 6
What are you talking about?
90% of the population in Tall Oaks has been infected with the virus. That rounds out to about 70,000 hostiles.
ก็แค่เอ่ยชื่อภาคมาก็น่าจะสัมผัสได้ถึงความสยองขวัญกันแล้วนะสำหรับเกมภาคนี้ เรียกได้ว่าเละเทะพอสมควรแต่ก็ยังอยู่ใน list ที่เราเอามาใส่อยู่ Resident Evil Revolution 1 และ 2
It's been abandoned for a while.
No signs of life.
I think they're infected.
But I feel like something's here.
I don't think we're alone.
Resident Evil Revolution ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูใครบางคน แต่บอกได้เลยว่าก่อนจะมาถึงยุคของที่ Resident Evil นั้นทำภาครีเมคออกมา ตัว Resident Evil Revolution นี่แหละก็เป็นภาคที่เราสามารถเล่นได้แล้วก็ได้รับถึงรสชาติในการเล่น Resident Evil แบบดั้งเดิมอยู่ ซึ่งเอาจริงๆ ผมว่าทั้งสองภาคเนี่ยก็ถ่ายทอดความน่ากลัวได้มากกว่าภาค 4 ต้นฉบับอีกนะ และสำหรับตัวภาค Revolution ภาค 2 ตัวเกมจะนำเสนอเนื้อเรื่องที่สลับอดีตและปัจจุบันนะฮะที่ทำออกมาได้น่าสนุกและน่าติดตาม การออกแบบ sound และฉากในแต่ละด่านที่ค่อนข้างจะกดดัน โดยเน้นความมืดของตัวฉาก ตัวเกมแม้จะทำในรูปแบบ third person shooting นะ แต่จังหวะการใช้ jump scare ที่ทำได้ไม่น่ารำคาญจนเกินไป กระสุนระเบิดและไอเทมที่จำกัด เรียกได้ว่าเกมนี้คือเกม Action Horror ที่สนุกเกมหนึ่งเลย และมาถึงเกมที่ 2 กันแล้วนะครับผมสำหรับเกมถ่ายผีในตำนานกับตัวเกม Fatal Frame Maiden of Black Water เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเกมถ่ายผีที่สยิวกิ้วที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญเอาตัวรอดที่เป็นภาคที่ 5 ของซีรีส์ Fatal Frame โดยเกมนี้นะฮะมีจุดเด่นที่แตกต่างจากเกมสยองขวัญอื่นๆ ตรงที่ผู้เล่นจะต้องใช้กล้องถ่ายรูปที่มีพลังเหนือธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า Camera Obscura ในการต่อสู้กับวิญญาณและผีร้าย โดยวิธีเดียวที่จะเอาชนะผีได้ก็คือต้องถ่ายรูปพวกมัน ซึ่งการเล่นจะเน้นความระทึกใจจากการเผชิญหน้าผีในมุมมองบุคคลที่ 3 ตัว Fatal Frame Maiden of Black Water ตัวนี้จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับภูเขาลึกลับที่ชื่อว่าเมาท์ฮิคามิ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณร้าย และมีพลังลี้ลับที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ตัวเกมจะแบ่งเนื้อเรื่องออกเป็น 3 ส่วนหลักที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมตัวละครต่างๆ ที่มีความสามารถในการมองเห็นวิญญาณ และใช้กล้อง Camera Obscura เพื่อต่อสู้และไขปริศนาของเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น โดยจุดเด่นของเกมนี้นะครับผมก็คือในส่วนของตัวระบบการต่อสู้ที่เราจะต้องใช้กล้องถ่ายภาพในการต่อสู้กับวิญญาณร้าย โดยผู้เล่นจะต้องถ่ายภาพผีจากมุมต่างๆ เพื่อสร้างความเสียหายและเปิดเผยวิญญาณ และในส่วนของบรรยากาศเกมสยองขวัญที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัด การเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ การออกแบบฉากในเกมที่เน้นความมืดและความหลอนสร้างความกดดันตลอดทั้งการเล่น ตัวเนื้อเรื่องเองก็มีความลึกลับและซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเชื่อโบราณ พิธีกรรมวิญญาณ และการสังเวยมนุษย์ในอดีต การสำรวจในเกมที่เน้นการค้นหาสิ่งของเบาะแส ปริศนาต่างๆ ที่จะเชื่อมโยงกับความลึกลับของเมาส์ฮิคามิ โดยเกมนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆที่จะเล่นช่วงฮาโลวีน พร้อมทั้งยังท้าทายการแก้ปริศนาและการเอาชนะวิญญาณร้าย เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เพลินจนจบวันฮาโลวีนได้แน่นอน บอกเลยนะว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วแข็ง หมายถึงตาแข็งเราต้องจับจ้องกับเกมตลอด มาถึงเกมที่ 3 กันแล้วนะ เกมนี้เอาแบบเบาๆกันบ้างดีกว่ากับตัวเกม Luigi Mansion
Who's been invited to investigate. Hello? This is his story. Luigi's Mansion 2 HD. <laughs>
โดยภาคที่ยกมาในวันนี้ก็จะเป็นตัวเกม Luigi Mansion 2 HD และ Luigi Mansion 3 เป็นเกมแนวประจนภัยสยองขวัญเบาสมองที่สามารถเล่นได้เพลินๆ เพราะเอาจริงๆ แล้วด้วยความที่เป็นเกมของปู่นินเองก็ทำให้ตัวเกมยังคงความน่ารัก ซึ่งเป็นจุดขายของตัวเกมตระกูลมาริโออยู่ โดยตัว Luigi Mansion 2 HD จะเป็นการ remaster ของตัว Luigi Mansion Dark Moon ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกบนเครื่อง Nintendo 3DS และตอนนี้ตัวเกมได้รับการปรับปรุงใหม่ในรูปแบบ HD สำหรับเครื่อง NintendoSwitch โดยยังคงเนื้อเรื่องและ gameplay หลักเหมือนกับเวอร์ชันต้นฉบับ แต่จะมีการอัปเกรดกราฟิกให้ดูคมชัด และรองรับการเล่นบนหน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิม ใน Luigi Mansion 2 HD ตัวนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นพี่ลุยจิอีกครั้ง โดยจะต้องออกสำรวจคฤหาสน์ผีสิงใน Evershade Valley เพื่อตามหาชิ้นส่วนของ Dark Moon ที่ถูกทำลาย ซึ่งทำให้ผีที่เคยสงบสุขกลายเป็นผีที่ชั่วร้ายและสร้างความวุ่นวาย โดยฟีเจอร์เด่นของ Luigi Mansion 2 HD ตัวนี้ กราฟิกที่ปรับปรุงใหม่ในรูปแบบ HD ภาพจะคมชัดมากขึ้น และเหมาะสำหรับการเล่นบนเครื่อง NintendoSwitch สามารถสำรวจได้หลายคฤหาสน์ตัวเกมจะมี 5 คฤหาสน์ใหญ่ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีบรรยากาศและปริศนาที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกัน ในส่วนของ gameplay ที่มีการผสมผสานระหว่างการต่อสู้และไขปริศนา ผู้เล่นจะต้องใช้ทักษะการแก้ปริศนาพร้อมกับการดูดผีเพื่อผ่านด่านต่างๆ และมีในส่วนของตัวระบบ Multiplayer ที่เป็นโหมด Skyscraper โดยตัวนี้จะให้ผู้เล่นหลายคนทำงานร่วมกันเพื่อกำจัดผีภายในคฤหาสน์ต่างๆ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่า Enjoy มากเวลาเล่นกับเพื่อน และจบจากภาค 2 แล้วเราก็ไปต่อกันเลยใน Luigi Mansion 3 มาในภาคนี้ลุยจิ มาริโอ และ Princess Peach บวกกับเหล่าโทเรตได้รับเชิญไปพักผ่อนในโรงแรมหรูชื่อ Last Resort Hotel แต่ไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงทุกคนยกเว้นลุยจิ ก็ถูกจับตัวโดยเจ้าคิงบู ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายที่เคยปรากฏตัวในภาคก่อน ลุยจิของเราก็เลยต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นผี Poltergust G00 ในการสำรวจโรงแรมและช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาจากเหล่าผีร้ายนี้ไป ในส่วนของโรงแรม The Last Resort ตัวนี้จะมีหลายชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นก็จะมีธีมเฉพาะตัว เช่น ชั้นที่เป็นห้องสตูดิโอถ่ายหนัง ห้องใต้ดินยุคกลาง ห้องที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งบรรยากาศที่แปลกใหม่ของในแต่ละชั้นก็จะเพิ่มความท้าทายที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง และมาภาคนี้พี่ลุยจิของเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากตัวกูลุยจิ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นของลุยจิที่สร้างจากเมือกสีเขียว ตัวกุยจิตัวนี้สามารถเข้าไปในพื้นที่ที่ลุยจิปกติแล้วไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่น ผู้เล่นสามารถสลับระหว่างลุยจิและกุยจิเพื่อแก้ไขปริศนาหรือให้เพื่อนเข้ามาร่วมเล่นในโหมดผู้เล่น 2 คนได้ด้วยนะ และมาภาคนี้ก็อัปเกรดกันแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องดูดผีรุ่นใหม่ของลุยจิอย่างตัว Poltergust G00 ที่จะมีความสามารถมากขึ้น เช่น การดูดผีที่ทรงพลัง การใช้คลื่นนะเพื่อกระแทกผีทำลายสิ่งกีดขวาง และมาภาคนี้ก็มีในส่วนโหมดผู้เล่นหลายคนหรือตัว Multiplayer ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 โหมด จะมีในส่วนของตัว Skyscraper Mode นะฮะตรงนี้ผู้เล่นหลายคนก็จะร่วมมือกันในการกำจัดผีแต่ละชั้นของโรงแรม ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ Scream Park Mode ตัวนี้เป็นโหมดแข่งขันแบบสนุกสนานเลย ตัวนี้จะเป็นโหมดการแข่งขันที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นทีม และทำภารกิจต่างๆ เช่นการแข่งกันดูดผีและเก็บเหรียญนั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าตัวเกม Luigi Mansion ตัวนี้นะฮะเป็นเกมจากค่ายปูนินก็จะมีความน่ารักเนาะแล้วก็เหมาะที่จะเอาไปเล่นกับครอบครัวในวันฮาโลวีนมากเลย มาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราให้ช่องกับเกมอินดี้กันบ้างดีกว่ากับเกม Oxenfree
Yeah, he's cool, so be nice. Oh, we won't bite.
What's so special about this place?
The whole reason Alex
โดยตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวประจนภัยผสมผสานกับความสยองขวัญลึกลับที่พัฒนาโดยทีม Nice Cool Studio โดยตัวเกมจะเน้นเนื้อเรื่องและการสื่อสารผ่านบทสนทนาที่ลึกลับและมีบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวเหนือธรรมชาติ ตัวผู้เล่นจะได้สวมบทเป็นอเล็กซ์ หญิงสาวที่เดินทางไปยังเกาะร้างพร้อมกับเพื่อนๆของเธอ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เริ่มแปลกประหลาด เมื่อพวกเขาเข้าไปเปิดประตูมิติ และปลุกพลังลึกลับที่ซ่อนอยู่บนเกาะ เรื่องราวสยองขวัญก็เริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้ โดยฟีเจอร์เด่นของตัวเกม Oxenfree ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะฮะ โดยเนื้อเรื่องหลักเกมนี้จะเกี่ยวกับการสำรวจเกาะซึ่งเคยเป็นฐานทัพของทหารมาก่อน ตัวเกมเริ่มจากการที่อเล็กซ์และเพื่อนๆไปเที่ยวเกาะแห่งนี้ และบังเอิญไปเปิดพลังลึกลับที่เชื่อมโยงกับคลื่นวิทยุทำให้เกิดเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ โดยตัวเนื้อเรื่องก็จะค่อยๆ เปิดเผยปริศนาและอดีตอันน่าสะพรึงของเกาะนี้ออกมา และหนึ่งในจุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือระบบสนทนาที่มีตัวเลือกแบบ Real Time ผู้เล่นสามารถเลือกคำถามหรือแสดงความคิดเห็นได้ระหว่างที่สนทนาได้อย่างอิสระ และการเลือกของคุณก็จะมีผลต่อตัวเนื้อเรื่องและความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นๆด้วยนั่นเอง และหนึ่งฟีเจอร์สำคัญของตัวเกมเลยก็คือในส่วนของตัวคลื่นวิทยุ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญภายในเกม ตัวอเล็กซ์เองจะต้องใช้วิทยุเพื่อฟังคลื่นแปลกๆ ตัวนี้จะช่วยแก้ไขปริศนาหรือเปิดเผยข้อมูลสำคัญจากมิติที่ซ่อนอยู่ โดยตัวปริศนาเหล่านี้จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียดและลึกลับภายในเกม และการนำเสนอของตัวเกมที่ไม่ได้มีผีน่ากลัวน่ากลัว หรือวิ่งหนีเอาชีวิตรอดแบบเกมสยองขวัญทั่วไป ตัวเกมกลับเน้นไปที่ความหลอนทางจิตใจ ผ่านบรรยากาศที่มืดมน เสียงที่กดดัน และปริศนาที่ค่อยๆทำให้คุณสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ และกราฟิกของตัวเกมที่มีความโดดเด่นและสไตล์เฉพาะตัว มีการผสมผสานระหว่างฉากที่ดูเป็นธรรมชาติ และความลึกลับเหนือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นภายในเกม โดยสรุปเลยนะครับผมตัวเกม Oxenfree เนาะก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเกมที่เน้นหลอนไปด้วยบรรยากาศตัวเกม โดยตัวเกมก็จะทำให้เรารู้สึกกดดันอึดอัด โดยไม่ต้องมีผีออกมาสักตัวเลย ซึ่งใครที่ชอบเกมสยองขวัญแนวนี้อยู่แล้วไม่ควรพลาดจริงๆ มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนะครับผมเป็นเกมผีที่พี่เป็ดบอกเลยว่าค่อนข้างมีความ unique และเฉพาะตัวมากๆเลยกับเกม World of Horror เป็นเกมสยองขวัญที่มีกราฟิกย้อนยุคในสไตล์ 1 bit ขาวดำ โดยตัวเกมได้แรงบันดาลใจจากเรื่องสยองขวัญแบบญี่ปุ่นและงานของคุณจุนจิอิโต้ผู้สร้างเรื่องราวน่าขนลุกที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มีความท้าทายความรู้สึก ซึ่งตัวเกมนี้ใช้การเล่าเรื่องในลักษณะของการสำรวจเมืองญี่ปุ่นเล็กๆ ที่กำลังถูกภัยพิบัติเหนือธรรมชาติเข้ามาครอบงำ โดยในเกม World of Horror คุณจะได้เล่นเป็นตัวละครต่างๆ ที่จะต้องแก้ไขปริศนาและต่อสู้กับสิ่งลี้ลับ เพื่อหยุดยั้งเหล่าเทพเจ้าโบราณจากการทำลายโลก มีทั้งการแก้ปริศนา การตัดสินใจในสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตราย และการจัดการทรัพยากรเพื่อเอาชีวิตรอด โดยตัวเกมจะใช้เป็นในส่วนของตัวกราฟิก one bit ขาวดำสไตล์คลาสสิกแบบย้อนยุค แต่เต็มไปด้วยความหลอนและความกดดัน เรื่องราวสุดสยองขวัญที่มีหลายตอนและหลากหลายตอนจบขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเอง และตัวเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากจุนจิอิโต้และ HP Lovecraft ทำให้ตัวเกมนี้มีทั้งความสยองขวัญแบบเหนือธรรมชาติ และความหลอนทางด้านจิตใจ gameplay ที่ผสมผสานการจัดการทรัพยากรและการตัดสินใจ ซึ่งจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องและการเอาชีวิตรอดของตัวละคร โดยถ้าคุณชอบเกมแนวสยองขวัญที่เน้นบรรยากาศ เนื้อเรื่องที่ซับซ้อน แถมยังมีกลิ่นอายของความสยองขวัญแบบญี่ปุ่น World of Horror ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ๆ เลยนะสำหรับฮาโลวีนนี้ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ 5 เกมสยองขวัญที่ทางพี่เป็ดเองรวบรวมให้ดูกันในวันนี้ ชอบกันบ้างไหมเอ่ยนะฮะ ถ้าใครที่อยากให้มีคลิปอย่างนี้ออกมาอีก ก็อย่าลืมนะฮะ กด Subscribe กดถูกใจหรือว่ากดแชร์ให้กันด้วยนะ ช่องเล็กๆ แบบเราก็จะได้เติบโตขึ้นไปนั่นเอง สุดท้ายนี้แล้วนะครับผม tinzshop ส่งความสนุกถึงมือคุณ คิดถึงคอนโซล คิดถึง tinzshop ในส่วนของวันนี้พี่เป็ดก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ